สวัสดีครับ สวัสดีอยู่ผมช่อง YouTube หนึ่งร้อยรถซิ่งครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มีรถเกี่ยวข้าวคูโบต้า dc หกแปด เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับผม ไปครับไปชมครับพี่น้องมื้อนี้สิมาอัปเดตให้พี่น้องได้ชมครับ หลังจากที่ เช็ค หรือว่าล้างเรียบร้อยแล้วครับผม ครับผมผมจะพาไป ชมตัวจริงครับผม หรือว่ารายละเอียดคร่าวๆครับผม คลิปนี้ นี่ครับตู้อุ้มครับ สวยๆเดิมๆเลยครับ บางๆเลยครับ รถคันนี้สภาพถือว่า เดิมดีครับ ตู้อุ้มก็บ่บุบปานใดครับ ถือว่าอยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์ครับ ครับผมผมจะพาไปเบิ่งช่วงล่างครับผม นี่ครับ ช่วงล่างคันนี้บ่มีผุครับผมเป็น เดิมๆจากโรงงานเลยครับ รูเลอร์ก็เต็มๆครับผม พร้อมใส่งานครับผมสำหรับ ช่วงล่างรถคันนี้ครับ สเตอร์เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ นี่ครับ น่าจะเปลี่ยนพร้อมกันกับแท็กครับ เพราะว่าแท็กเขาเจ้าเปลี่ยน หน้าที่แล้วครับผม ใส่ได้หน้าหนึ่งครับ ปีกายเจ้าของคนว่าเพิ่นเกี่ยว ร้อยก็ไรครับผมเกี่ยวแต่ของเจ้าของ กับของพี่น้องแน่ ช่วงล่างสวยครับผม สภาพ เดิมๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง ข้างบนครับผม ชุดห้องโดยสารคนขับครับ ให้พี่น้องได้เบิ้งทุกซอกทุกมุมครับเพื่อการตัดสินใจครับผม ท่านใดที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ นี่ครับ ฝาตู้ก็สวยๆครับผม อ่าเป็น อ่าเปลี่ยนเป็นเลสให้แล้วครับเรียบร้อยครับ ฝาตู้สวยๆครับใส่งานยาวๆกันเลยครับ แล้วก็นี่เดิมดีครับผม นี่ครับ อ่าชั่วโมงการใส่งานอยู่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ เดิมดีอยู่ครับโอเค อ่าหลังคาหลังคามีแตกหน่อยหนึ่งนะครับ อ่าคันนี้ผมบ่ได้เปลี่ยนหลังคาครับผมผมว่ามันแตกอ่าน้อยเดียวครับผมถือว่าบ่น่าเกลียด เอาให้ตามสภาพไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งอ่าชุดปากนะครับ นี่ครับ นี่นะครับพี่น้องชุดปาก อ่าออกเกอร์เป็นออกเกอร์เดิมนะครับ ปากเดิมออกเกอร์เดิม แต่ว่าข้อแต่งเป็นข้อสปริงเรียบร้อยแล้วครับ ข้อเป็นข้อสปริงครับผม สำหรับรถคันนี้ อ่าล่าวนิวโนมครับผม เป็นของเจ็ดสิบครับ เป็นของอ่า เป็นหนวดสปริงนะครับ นี่ครับชุดปากอะ อ่าสวยๆเดิมๆกันเลยนะครับ ข้อเป็นข้อสปริงครับผม ผมจะพาพี่น้องเบิ้งอ่าเบิ้งเกียร์นะครับ นี่ครับ เกียร์เดิมๆแห้งๆเลยครับ บ่มีอ่า เยิ้มบ่มีรั่วมีซึมครับ สำหรับ อ่าเกียร์รถคันนี้ครับ เกียร์แห้งๆครับผมรถคันนี้ อันนี้ครับ ช่วงล่างอีกข้างหนึ่งครับพี่น้อง สวยขึ้นกันครับผมข้างนี้ บ่ผุครับผม นี่ครับเดิมๆบางๆเลยนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาไว้ใช้งานครับผม มาชมได้ครับ นี่ครับชุดตะแกรงนะครับ ตัวหนวด ให้พี่น้องชม สวยครับผมรถคันนี้ ถือว่า สภาพถือว่ายังโอเคอยู่ครับ ตู้บ่แตกบ่ร้าวนะครับ นี่ครับตู้ ตู้หนวดบ่แตกบ่ร้าวครับ เดิมๆครับผมเดิมโรงงานครับ ฝาสวยๆกันเลยครับ ให้พี่น้องเบิ้งรอบๆคันนะครับ นี่ครับ ช่วงล่างครับผม บ่ผุนะครับรถคันนี้ เดิมๆครับผมบ่มีดามนะครับ อ่าก็ขอฝากไว้นำด้วยนะครับอ่าหนึ่งร้อยแทรกเตอร์ครับผมหรือว่าหนึ่งร้อยรถซิ่งครับผม ฝากติดตามในช่องทาง YouTube นะครับผม หรือว่าสิโทรศัพท์มาสอบถาม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด ครับผม พี่น้องหาไปไว้ไปใส่ไปสอยครับผมไปใส่งาน อ่า ฤดูกาลหน้านี่ครับ ใกล้สิเริ่มแล้วครับ เดี๋ยวนี้กำลังว่านข้าวแล้วครับ หว่านข้าวแล้วก็ เตรียมครับเตรียมตัวหารถเกี่ยวแล้วครับผมไว้ใส่งานนะครับผม แล้วคันนี้ก็ขออ่า เป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งครับผมพี่น้องท่านใดที่ สนใจนะครับมาชมรถได้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอำเภอสุวรรณภูมิครับ ราคาอยู่ สองแสนสองหมื่น บาทครับผมต่อรองหน้างานนะครับ รถคันนี้เล่มเอกสารพร้อมชุดโอนนะครับ รถ จดทะเบียนปีห้าสามนะครับ มาชมตัวจริงนะครับผมหรือว่ามาทดลองขับระบบ ได้นะครับ ขอฝากไว้นำนี้นะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม พบกันคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมสิอ่ารีวิวการ ขับนะครับผมการทำงานให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ